ครับ
สองค่ะเอาแฟนนี้ค่ะแฟนนี้
สวัสดีครับครับอะไรนะฮะ
เอาไปถาม
อ๋อสวัสดีก่อนก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเตะบอล
ครับ
เออ
ใช่ครับการกุศลครับผมโคตรยกกำลัง charity ครับใช่ครับก็เป็นของของพี่โอตที่เป็นบริษัทโคตรโคตรคูลกับเอ่อ ยกช่องยกกำลังของพี่เวงครับของพี่เวงครับผมก็ ก็เราก็ไปในทีมของพี่โอ๊ตครับครับก็หนุกดีครับหนุกหนานมากๆบรรยากาศอบอุ่นสุดๆครับ เอ่อ ไม่ได้ยิงครับเป็นโกครับ
รับได้ไหมคะ
เอ่อเซฟได้อยู่ครับเซฟได้บ้างครับ
ได้อยู่คือ
เอ่อสามสองสามลูกครับได้อยู่ได้อยู่ว่า เออชนะครับเพราะผมเป็นโกนี่แหละครับ
แต่เราเซฟใช่ไหมคะ
เซฟครับเซฟครับเซฟครับ
ใครคะนักเอ่อผู้รักษาประตูในดวงใจ
เอ่อ ปีเตอร์เชคครับ
ทีมอะไรคะ
เชลซีครับ
โอ้ยบอกกับสีน้ำเงินเนาะ
ครับสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับเหมาะกับ เอส เอฟ เลยครับผม
ใช่
เรียกว่านอกจากสนุกแล้วได้ไปทำบุญด้วยเนาะ
ใช่ครับทำบุญด้วยก็เหมือนว่าเออคืออะไรอะ มูลนิธิ Wildlife ของพี่โอ๊ตอย่างเงี้ยเขาเหมือนมีช่วยกับทุกๆวันอยู่แล้วว่าแบบว่าเออใครแบบว่ามีมูลนิธิที่ไหนที่แบบว่าเออต้องการเงินแบบเงินช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อไปที่ที่ Wildlife ได้เหมือนเขาจะมีแบบมีการแบบแจกจ่ายหรือว่าจัดกิจกรรมขึ้นมาในทุกๆรอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมเรื่อย
คือถ้าเรามีเวลาแล้วพี่โอ๊ตชวนอะไรอย่างเงี้ยก็คือพร้อมไปตลอด
ๆอ๋อไปตลอดครับถ้าถ้าถ้ามีเวลามันมันว่างตรงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปอย่างรอบล่าสุดที่เขาไอ้ Wildlife กันที่บ้านเนี่ยก็ก็ติด fan meet หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับใช่ก็เลยไม่ได้ไป ครับ
จะบอกยอดได้ไหมคะเท่าไหร่
โอ้อันนี้ยังไม่รู้เลยครับแต่เหมือนเขาสรุปมาก็ได้เยอะอยู่ครับก็ช่วยได้หลายหลายหลายอย่าง
ก็จะปกติเราเล่นแบบว่าถ้าไม่ใช่โกเราเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะตำแหน่งไหน
อ๋อเล่นโกแต่เกิดเลยครับ
อ๋อ
แต่เกิด
เล่นโกแต่เกิดเลยครับ
เราเกิดมาเพื่อเป็นโก
เอ่อตั้งแต่เริ่มเล่นบอลเราก็เล่นโกเลยครับใช่อาจจะเป็นตำแหน่ง ไม่ไม่ฮิตเท่าไหร่ อาจจะเป็น
ไม่ต้องแย่งใคร
คือ mindset ผมเป็นอย่างนี้ว่าเล่นโกแล้วคราวนี้คือไม่มีใครอยากเป็นโกอยู่แล้ว เราเล่นโกแล้วเราเก่งด้วย เราเล่นเราเก่งด้วยใช่
อันนี้ใครบอก
ไอ้นะครับ เราโม้เองเลย และเราฝึกกับตองกวินมาแล้วด้วย ใช่ อันนี้เราโม้เลยเราโม้เลย แต่หมายถึงว่าเราอยู่ในสนามได้นาน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราลงไปเล่นเนี่ย มันมีทีมมันมี ยี่สิบกว่าคน แล้วมันสลับกันไปสลับกันมา สมมติว่าไปกองหน้าแป๊บนึงอ่ะโดนลงมาแบ็กอีกแล้ว แต่ยืนโกนี่เรายืนหนึ่ง เราเรายืนคนเดียว ใช่ เรายืนคนเดียวแล้วเรายืนนานสุดด้วย ครับ ก็เลยว่า
ชอบหรือว่าเราอยากยืนอยู่คนเดียว
เออ เป็นความชอบครับเป็นความชอบเพราะว่าเอ่ออย่างตำแหน่งอื่นอาจจะต้องแบบยิงประตูยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมมันก็มันต้องแบบเซฟปฏิกิริยามันก็ต้องไวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
เฮ้ยงั้นแสดงว่าเราไม่ชอบยิงประตูเหรอคะเราชอบแบบว่ารักษาประตูอย่างเดียว
ยิงไม่ได้แล้วเครียดฮะ ใช่มันหมดความมั่นใจมันลดอ่ะก็เลยว่าเรางั้นเราไม่ยิงดีกว่าเราเซฟดีกว่า
เราเฉิดฉายแน่นอน
เราเฉิดฉายกว่าใช่ก็ยัง อะไรนะฮะ ใจก็แป้วไง
อ่ะแล้วถ้าถ้าเขามียิงยิงจุดโทษเหรอคะนนนท์
ยัง อ๋ออย่างเมื่อวานผมก็เซฟไปสามลูกนะฮะ
ไม่ธรรมดา
อันนี้เล่าหรืออวด
ไม่ธรรมดา อันนี้อวด อวดเลยเอิดเลยครับ
ชาวเน็ตชาวเน็ตบอกว่าขอดูท่าท่าหน่อยขอดูท่าท่า
ท่าอะไรฮะ โทษนะฮะมาทำอะไรกันในงาน เอส เอฟ ฮะ เดี๋ยวไปดูงานหน้าดีกว่าครับไปดูงานดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เพิ่งคุยกันว่าน่าจะมีอีกเรื่อยๆเพราะว่ามันแบบว่าบรรยากาศมันอบอุ่นมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าได้ช่วยคนด้วยได้ ได้กระชับมิตรกันด้วยแล้วก็ได้เตะบอลกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราเฉิดฉายขนาดนี้นี่เราแบบจะไปเอ่อดูบอลต่างประเทศบ้างไหมคะ
ดูบอลต่างประเทศเหรอครับ
ใช่
อันนี้อยู่ที่งานเลยครับก็คือถ้างานมันมีช่องว่างแก๊ปให้ไปได้ก็ก็อยากไปครับใช่
อันนี้เรามีประสบการณ์หรือยังคะ
ยังไม่เคยมีครับ
เอ้ยต้องไปแล้ว
เผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับอยากสนใจไปดูบอลต่างประเทศได้เลยนะฮะติดต่อผู้จัดการได้เลย <laughs> นะฮะง่ายๆเลยนะครับเข้า ไอ จี นะครับ ไอ จี N A N O N underscore กรภัทรนะครับผมครับฝากด้วย
พรีเมียร์ลีกเลยไหมคะพรีเมียร์ลีกก่อน
เออดูแต่พรีเมียร์ลีกครับ
อ่า
ดูแต่พรีเมียร์ลีกครับแต่ช่วงนี้ไม่อยากพูดถึงทีมตัวเองเท่าไหร่
แต่ต้องไปลอนดอนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ต้องไปลอนดอนครับไปลอนดอนอยู่แล้ว ครับ
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าไปร้องเพลงที่
ครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
หาไปหามาก็เลย
อ่าครับญี่ปุ่นครับ เออไปยังไงเครื่องบินไป อ๋อเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
เตรียมความพร้อมเราก็เออ
รอเลย
เราเรามีซ้อมเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เรียกว่าอะไรเราก็ไปโฟกัสงานฝั่งฝั่งงานเพลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปที่นู่นคำถามคืออะไรนะ อ๋อบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศอบอุ่นมากครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันเป็นมันไม่ได้เป็นฮอลล์ใหญ่อะครับมันเป็นเอามันมีสองงานเนาะที่ผมไปคืองานเอ่อไทยเฟสก็จะเป็นคนเยอะเป็น festival ก็รู้สึกว่า เอ้ยเหมือนเราก็ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราก็เราก็จะร้องแต่เพลงไทยเขาก็จะฟังแล้วเขาก็ enjoy ไปกับเราก็แฟนๆญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆครับแล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็น mini live ที่เป็นเอ่อเป็นแฟนเป็นกึ่งกึ่ง fan meet แล้วก็เป็นแบบเป็นไลฟ์เป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น มันเป็นมวลที่มัน happy มากเลยอะมันมวลที่มันอบอุ่นคนแบบแค่สามร้อยคนแต่มัน
เขาเป็นแฟนคลับเราโดยเฉพาะ
ใช่ครับแต่หมายถึงว่าเหมือนแบบพอมันไม่ได้ใหญ่อะแล้วมันเหมือนมันเล็กมันเล็กก็จริงมันมันใกล้ชิดกันแล้วมันสื่อสารกันมากกว่าผมรู้สึกว่าเออพอผมไปเล่นที่นู่นผมรู้สึกว่าอยากให้อยากให้ที่ไทยมันมีมันมีฮอลล์หลายๆที่ให้แบบว่าให้ศิลปินได้ได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงถึงหมด
วัฒนธรรมแฟนคลับของที่นู่นกับที่นี่มันต่างกันไหมคะ
โอ้ผมว่า ด้วยมัน motivate มันไม่มันไม่ไม่ต่างกันเลยครับด้วยความรักล้วนๆเลยแล้วก็เขาจะมีความเขาจะมีความแบบมีความน่ารักมากๆเลยอะแบบขนาดขนาด ขนาดมันมีกำแพงเรื่องภาษากันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเพลงบางเพลงเขาร้องเพลงเราได้อะแต่รู้สึกว่าเรารู้สึกปลื้มปิ่มมากครับ
แล้วเขาเตรียมพร้อมจะมาเจอเรา
ใช่เขาเตรียมพร้อมมากๆครับ
กระทั่งถึงว่าเป็น festival ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะคนที่มาดูก็คือ
ครับ
enjoy กับเราด้วย
คนที่มาดูก็ enjoy ไปกับเราด้วยเขาน่ารักมากๆเลยถึงแม้ว่าแบบว่าเขาอาจจะมารอดูวงอื่นแต่เขาก็แบบว่าเหมือนแบบ enjoy ไปกับโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเขาร้องเพลงไหนของเราได้บ้างไหมคะที่เป็น festival
เออเพลงใหม่ผมเลยครับเพราะว่าคนไทยเองยังร้องไม่ค่อยได้เลยฮะแต่แต่ แต่ร้องได้ร้องได้ครับก็ก็มีเอ่อเพลงสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบที่เหมือนเพิ่งเพิ่งปล่อยไปแล้วเหมือนเขาก็เหมือนเขาชอบแล้วเขา enjoy มากๆแล้วมันเหมือนแบบว่ามันทำงานกับแฟนๆมากๆเลยครับ
ตอนนั้นเราเราตกใจไหมที่แฟนๆร้องได้
สนุกสนานมาก เออแอบตกใจครับแอบตกใจเพราะว่าเอาแค่เพื่อนในค่ายผมอะ ทุกวันเนี้ยเดินมาเดินมาบอกผมว่า ชอบเพลงมึงมากเลยอะชอบเพลงมึงมากเพลงมึงดีมากเลยอะ ร้องยากมากเลย ร้องได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบเออมีความว่าอ๋อ ก็ร้องไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็ก็สนุกสนุกไปก่อน
เฮ้ยแต่แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ไปตั้งใจดูคนอื่นนะเขามารอดูเรานะเออ festival ทั้งที
ครับใช่ครับ ใช่เพราะว่ามันเหมือนเขามีระบบแบบการถ่ายโอนคนแบบเหมือนแบบให้แบบว่าได้ทั่วถึงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าก็คือแฟนคลับใครก็คืออาจจะคนนั้นเข้ามาได้ได้ดูด้ว่ย
ใช ใช่ครับแต่ happy มากๆครับ
เราเห็นภาพที่แฟนคลับเขาวิ่งเข้าไปเพื่อจองที่ไหม
มีเห็นในทวิตเตอร์นิดๆหน่อยๆครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเพราะว่ามันมันด้วยมันหลายๆอย่างที่ มันมีทำให้เราสื่อสารกันยากอ่ะหมายถึงว่าถึงเอ่อกำแพงภาษาด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยสื่ออะไรหลายๆอย่างแต่เขาก็ยังพยายามจะศึกษาเราพยายามจะเข้าใจเราพยายามจะ interact กับเราพยายามจะติดตามคอย support เลยฮะใช่ครับก็ขอบคุณมากๆมีครับมีครับน่ารักสุดๆเลย
ทำการบ้านมาหาเรา มีให้ฟงให้ไฟอะไรด้วยไหมคะ
แล้วเขาเขาเขาเรียกเราว่าอะไรนะเขาตะโกน เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น
อ๋อนนนเลยโอ้ยตัวนนตะโกนมากเลยนะ ครับอันนี้เรียกนนนท์นี่แหละครับเรียกนนท์ใช่
แน่นอนเลยเหรอไม่มีแบบว่าคำน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะมีแต่
ฟังเหรอ
เหมือนจะมีมันจะมีมันจะมี
เออไม่มีสั่งอะไร นนซังอะไร
อ่ามันจะมีมันจะมีอะไรนะคุงซังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าลงท้ายน่ารักน่ารักของญี่ปุ่นเนาะใช่
แต่เหมือนมีประกาศว่าจะได้ไป ที่
ครับไปอีกแล้วครับบินญี่ปุ่นเหมือนเชียงใหม่เลยฮะ ครับผมครับมีเอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Music Con ครับผมก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรวม รวมศิลปินไปจัดคอนเสิร์ตที่นู่นครับผมก็จะมีเอ่อพี่คิดมีผมมีจุงเอ่อมี เจมีไนน์มีไลแคนแล้วก็มีพี่ฟุกกวิน หมดไหมอ่ะ เพิร์ดใช่เอ้ยลืมเพื่อนตัวเองได้ไงวะเพิร์ดภูวินภูวินครับแปดศิลปินครับผมก็
แล้วนนท์อยู่ไหนอะคิวที่เท่าไหร่
อะไรนะฮะ
รับตัวเองไปยัง
ตัวเองไปไหมไป
ตัวเองแล้วนับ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 แล้วมีตัวเองด้วยครับผมก็ก็ไปไปจัด Music Con ที่นู่นครับผม
โอ้ยรู้สึกว่าแบบบ้านหลังที่สองแล้วนะญี่ปุ่นตอนนี้
เออเห็นผมว่าจะไปซื้อบ้านที่นู่น
เอาจริงๆเป็นแบบจริงจังนะ
ครับ โอ้ใจเย็นนะ ครับนี่นี่ที่ไทยยังไม่หมดเลยครับ ครับ
อย่างนี้ภาษาเราพัฒนาขึ้นไหมคะภาษาญี่ปุ่น
อ่ามีมีบ้างฮะมีบ้างมีบ้างมีมีศึกษาเพิ่มบ้างครับผมแล้วก็
ต้องโชว์แล้วล่ะ
เอ่อ ครับเอ่อคาปิบาร่าครับ
เฮ้ยคำใหม่คืออะไรอะ
ครับคาปิบาร่า ใช่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะไม่ผมไปนี่มาผมไปเล่นไอ้มันเป็น mini life ใช่ป่ะแล้วมันเป็นแบบเหมือน เหมือนมีเกมให้เล่นอ่ะ มันมีมันมันมีคำคำว่าคาปิบาร่าอยู่ในนั้นด้วยนะ
เหรอ
ใช่แล้วมันมี
แล้วแปลว่าอะไรเรารู้ใช่ไหม
มันมีเหมือนมันมีเหมือนไอ้เช้าฟาด เช้าฟาด
ค่ะ
เช้าขาเช้าขาคว่ำค่ำเช้าเอาเช้าเขียวคว่ำเช้า เช้าเขียวคว่ำเช้าเช้าขาวคว่ำค่ำอย่างเงี้ย มันก็มีของเขาเหมือนกันเลยมันจะเป็นแบบนามะทามาโกนามะอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบว่าเป็นตระกูลของดิบอะไรอย่างเงี้ยก็ เราได้เราได้ศัพท์ในการไปใช้ชีวิตที่นู่นละ
แล้วนี่ก้าวหน้ามากเลยนะ
อันนี้อันนี้คือไปใช้ชีวิตที่นู่นเหรอ
อยาก
อันนี้คืออันนี้คือเอาเตรียมพร้อม
เตรียมเตรียมอ่ะสมมติสมมติเราไปอ่ะเราไปเราเราไปกับทีมเราก็จริงแต่สมมติว่าเราไปกินข้าวแล้วสมมติว่าเอ๊ะเราจะอยากเรากินชาบูแต่เราไม่มีไข่ดิบอ่ะเราก็จะได้สั่งแล้วว่าเอาน้ำเอาน้ำมาทำมาโกะไง
เตรียมเจอพวกไหนนี้เลย
นี่ดูทรงดูทรงเท่เลยเท่สุดเท่สุดในกลุ่มเลยใช่
Japanese boy แล้วไง
ไม่อดไม่อดครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับใช่
Japanese boy แล้วนะตอนนี้
ใช่ครับนิปปอนบอย <laughs> ครับผม
อ่ะซีรีส์ของเรา
ครับ
วันพุธนี้
วันพุธนี้ครับก็เอ่อเป็น Our Sky สองครับ Bad Buddy ครับก็เป็นตอนแรกนะครับก็เป็นเรียกว่าอะไรอะ เป็นโปรเจกต์ ต่อต่อเรียกว่าอะไรอะเออมันท่อนมันว่าอะไรอะอยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมวลเก่าๆบรรยากาศ ซีรีส์เก่าๆก็จะถูกทำกลับมาเพิ่มเป็นตอนพิเศษสองตอนให้ทุกคนได้ดูกันครับ
พร้อม spoil ไหมคะ
อะไรนะฮะ
พร้อม spoil ไหมคะ
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหมล่ะ
ว้ายไม่มี
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหม
เอา spoil แบบ spoil ได้
<laughs> อะไรนะทุ่มด้วยเหรอ อุ้ยลงตังกันทุ่มให้ผม spoil ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อวิศวะสถาปัตย์เหมือนเดิมที่ เออพัดปานตอนนี้มันเป็นแฟนกันแล้วแหละเป็นช่วงเป็นช่วงที่อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องต่อจากในแค่เพื่อนครับเพื่อนแต่เป็นเรื่องเป็นเรื่องแกประหว่างทางที่เป็นแบบว่าช่วงปีสามขึ้นปีสี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคราวนี้เหมือนสถาปัตย์อะสถาปัตย์กับวิศวะต้องทำละคร แล้วคราวนี้หอประชุมมีอยู่ที่เดียวก็ต้องมาแข่งกันอีกแล้วแข่งกันว่าใครจะได้หอประชุมแล้วถ้าใครแบบถ้าใครเรื่องพร้อมกว่าหรือว่าเอ่อทีมงานอะไรหลายๆอย่างพร้อมกว่าก็จะได้ทำละครของคณะนั้นครับ
อ่ะ spoil พอเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย แต่เพลงได้ใช่ไหมคะเพลงเรา
อ่ะ อะไรนะครับ
มีเพลงใหม่ด้วยแน่นอนไหมคะ
มีเพลงใหม่แน่นอนครับเพราะว่าปีนี้
หมายถึงหมายถึงในซีรีส์นี้มี
เอ่อ อ๋อซีรีส์ครับซีรีส์ <laughs> ให้ผมยืนหนึ่งจุดลำบากอีกแล้ว มันก็ตามตามเอ่อเรียกว่าอะไรอะตามคอนเซปต์เรียกว่าอะไรอะคอนเซปต์คู่อื่นๆก็จะมีอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะไม่ได้ร้องในใน ในใน Our Sky สองเพราะว่าปีนี้ผมเพลงเยอะมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปลายปีผมมีปล่อยอัลบั้มอีกก็จะแบบว่า มันก็จะเยอะมากๆก็มีแบบว่าแปดเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าโอเคให้โอมร้องดีกว่าใช่ครับ
แสดงว่ารอเรารอเพลงใหม่ของเรากับอัลบั้ม
ใช่ครับรอรอทำเพลงของตัวเองครับใช่แล้วก็มี แล้วก็มีเอ่อมีอัลบั้ม โอ้ยงานเยอะไปหมดเลย
อันนี้เล่าหรืออวด
อันนี้อวด
กำลังจะถามเลย
ครับมีอัลบั้มปลายปีครับแล้วก็มีเอ่อ The Jungle ครับ The Jungle ครับ
นี่เราเฉิดฉายหลายตำแหน่งแล้วนะคะ
เออเฉิดฉายมากไปคนก็หมั่นไส้ครับ <laughs> อยู่ในสว่างอยู่ในแสงสว่างเยอะครับแต่ก็เราทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
งานเยอะอย่างนี้ใช้ใช้ตังค์บ้างไหมอ่ะ
งานเยอะโอ้ เฮ้ยเป็นคำถามดีมากเลยครับเป็นคำถามดีมากเลย เริ่มอยากใช้ละก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็อยากใช้มากครับ อยากใช้บ้าง
อยากใช้ไปด้านไหนดี
เออถ้าตอนนี้มันง่ายสุดน่าจะ เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าน่าจะง่ายสุดใช่ figure ของของของแม่อยู่แล้วใช่หรือว่าเติมเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
บ้าง
แต่ละเดือนแต่ละเดือนเท่าไหร่
พี่ใจไหวพี่ใจไหว
แม่ดูสัมภาษณ์
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีการระงับบัญชีบัตรเครดิตกันเกิดขึ้น ใช่ประมาณพันสองพันครับ พันสองพันครับ
บาทหรือเปล่า
มันสูญหายนะ
พันสองพัน
ผู้จัดการไม่เชื่อ
อะไรนะฮะ
ผู้จัดการไม่เชื่อ
หน่วยเป็นอะไรคะหน่วยเป็นอะไร
พันสองพันบาทครับ ครับ
ขอดูนิ้วไขว้นิ้วไว้หรือเปล่า
คุณแม่จะเป็นสบายใจได้ครับผู้จัดการสบายใจได้ครับผม
นี่พาดหัวรอแล้วพาดหัวรอแล้ว
ครับ พาดหัวรอแล้วอีกแล้วเนี่ยผมอยู่เฉยๆคอนคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา ครับผม
พันพันสองพันต่อวันหรือว่า
ต่อเดือนครับ มันก็มีแบบว่ามันมีแพ็ค แพ็คใหม่ๆที่บางทีเราก็เอ้ยของมันต้องมี skin บางทีเราต้องมา
หยิบยืมได้หยิบยืมได้
หยิบยืมไม่ได้ไงเลยต้องมี <laughs> ครับผมก็สองสามพันต่อเดือนครับ
โอเคขอบคุณ
ไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลยครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับเพราะว่าเอ่อทำงานเยอะแล้วฮะหาความสุขให้ตัวเองบ้าง ครับผม ครับ ฝากงานด้วยครับ
หมาซา
จ้า